สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่สิบแปดนะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางอ่าข้ามโขงนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่แล้วก็เขาหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะพี่น้องคะเขาหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะสำหรับข้ามโขงรัฐบาลไทยของปู่แล้วก็เขาดีพี่น้องรัฐบาลไทยของปู่แล้วเขาศูนย์สองนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้ค่ะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรข้ามโขงแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ลูกค้ากราบนมัสการค่ะ
อืมเอาเจริญพรเนี่ยมาแต่เช้ามื้อนี่
ตาเสาเลยค่ะปู่วันนี้
โอ้เลขออกคนตามเลยเนาะ
ตามมาเลยค่ะปู่
เข้าร้อยมันก็เม็ดเดียวนึงเนาะ
ค่ะ
เม็ดเดียวนึงตัดออกจังไดก็ได้อยู่แล้วเออ
ค่ะปู่ค่ะ มาถามนี่แล้วปู่ฝันอันใดไปสันนี่ค่ะปู่คะ
เสียดายจังแต่ตัวนั่นแล้วเงินใบเศร้านั่นแหละปู่ก็จะมันมืดคักมืดแน่
ค่ะ
แค่ที่ที่บอกแอดมินเขียนลง เงินใบเศร้าแหม่เพิ่นเฮ็ดเป็นมัดคนละมัดกันแหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใบมัดหนึ่งกับมัดเป็นใบเศร้ามัดหนึ่งกับใบร้อยใบหนึ่งกับใบพันแหม่
เออค่ะปู่คะ
ก็สิมีแต่เป็น หนึ่งศูนย์กับสองศูนย์เท่าตัวก็เท่านั้นหนึ่งแม่ท่านเสียยังบ่บอกแอดมินเขียนลงไปเอาอายุเจ้าวาดเป็นอายุเจ้าวาดมันเป็นเจ็ดเจ็ดบัดนี้มันก็สองเจ็ดสองตัวบัดนี้
แมนอยู่หรอค่ะปู่
<laughs> เฮาแปลออกจังค่อยสิได้แต่ว่าเงินใบเศร้านี่มันซื้อไปจังไดก็ได้
ค่ะ
สองศูนย์ศูนย์สองเนี่ย
ค่ะ
ทิมก็ทิมใส่ลงดินบัดนี้ก็ผู้สิแปลกใจคักโอ้ยจะจะแม่นบ่ นั่นคักแน่ซะตีเอาไปตีเอาอายุเพิ่น
แมนอยู่หรอค่ะปู่ตาตีกับสิมีแต่อันเงินแบ่งพันแบ่งยี่สิบมีสิบมีสองศูนย์นี่นะเนาะ
พศเพิ่นเนอะ เออก็มีเท่านั้นนึงแหม
ค่ะ
ใบพันกับใบร้อยมันก็ซ้ำอันเดียวกันหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าใบเศร้านี่มันสองศูนย์นั่นแล้วก็โยนให้ปู่แม่นบ่แม่นเลใส่มือให้ปู่เด้บัดนี้
ค่ะ
เงิน มันเป็นเอ่อซองบักใหญ่เนาะแหนบพี่เนาะ
ค่ะ
เต็มกระเป๋าอึ้งตึงแม่ปู่ว่า โยนให้เฮาจังซี่แม่คือจังสิเครียดนี่แหม
อ๋อ
เอ้า ปู่ก็เลยว่าเอ้าก็เฮ็ดจังซี่เนาะบัดนี้ว่าก็หูเมียเลยนะ
<laughs> ค่ะ
ป๊าดมีแต่ดีใจว่าได้เงินบัดนี้
ค่ะ
สวรรค์มาเห็นเงินหลายนะ ใบพันมันหลายคักนะ
ค่ะ
มันสิเป็นแสนสองแสนพุ่นนะใบพันน่ะเจ้าใบใบเศร้าบ่หลายแต่ว่าก็เขียนเพิ่นเขียนนั่นปู่มัน
ค่ะ
เบิ่งบ่ออกเบิ่งบ่ชัดนั่นนะในความฝันคือเพิ่นสิมัดใส่กัน
ค่ะ
แล้วก็มีมีเขียนจาหน้าซองว่าอันนี้ของใบเศร้าอันนี้ของใบร้อยอันนี้ของใบพันจังซี่นะ
อ๋อ ค่ะ
แทนที่เขียน หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองศูนย์ศูนย์สองก็เต็มเต็มเลยเท่านั้นหนึ่งเพิ่นให้เอาอยู่เงินเพิ่นให้เป็นโตซ้ำปานนั้นไปว่าขอจะเป็นโตเป็นโตเพิ่นว่า
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่
<laughs> เพิ่นเอาให้เป็นโตเพิ่นมาบังแค่ซ้ำนี่โอ้ย
ค่ะ
ก็จะแม่นยังวะโอ้นกกาเว้าห้อง
ค่ะ
เขาในเสียงนี่ดังมวนแท้ๆเด้
ม่วนเหรอปู่คะ
เออ อาจจะว่าโอ้มีนกกระเว้าฮ้องเลยนะ
ค่ะ
บ้านเพิ่นนกบอกเลขเป็นเป็นกะเว้ากะเว้าซื่อ
ค่ะ
นี่ล่ะปู่นี่ล่ะบอกอยู่นี่
ค่ะ
เป็นเลขธูปเด้อเอาเบิ่ง
ค่ะปู่คะ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งนำนี่ล่ะปู่ขอมื้อเช้านี่ล่ะขอ
ค่ะ
นี่ล่ะจากพุ่มปู่พุ่มยานี่ล่ะ
ค่ะปู่คะ
อืมเอาขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนำเด้อ
ค่ะปู่
ดอกแรกนี่ปู่จุดจังไดจังเป็นนั่นเป็นสามเจ็ดสองคือเก่ามื้อนั้นปู่จุดวันที่วันที่สิบสี่
สามเจ็ดสอง
สิบห้าเหรอ
สิบสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดบ่
แม่นค่ะปู่จุดวันที่สิบเอ็ด
นั่นละ บัดมื้อนี้นี่คือมื้อนี้วันที่สิบแปดได้แม่นบ่
สิบแปดค่ะ
นั่นล่ะมันได้ตัวเดียวกันนี่ไหม
อืมมันก็แปลกไปด้วยค่ะปู่
แปลกแล้วบ่แล้วปู่ก็เลยว่าเอ้าคันสิให้ตัวเดียวกันนี่หรือเดี๋ยวสิจุดดอกไม้อีกจุดสองดอกแค่มื้อเช้านี่
อืมจุดสองดอก
ก็เลยมาจุดดอกนี้จุดดอกนี้ผ่ากลางเลยผ่ากลางจะเก่าให้ลง
ค่ะ
ผ่าแสกลงเลยว่าเลยแสกแล้วบ่แล้วมาสุดอยู่ห้าแต่ว่าตัวสี่เป็นตัวบังอีกเด้บัดนี้
ค่ะ ค่ะ
สี่เป็นหูปซื่อๆบ่เป็นตัวเลขเป็นตัวเลขชัดเด้
ค่ะ
หรือว่าสิให้สองตัวหรือว่าสิให้เน้นเก้าห้านี่บ่
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆก็เล่นสามตัวไว้แล้วเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า
โอ้ ตัวเก่าหาสีมันแตกเนาะค่ะปู่
เออเอาตัวมันแตกนี่ล่ะผู้สิเน้นให้เลยพอแตกถ้าเขาสูบแตกมันออกเลยเด้แตกสามตัวไปยังสั่นเลยเด้
แตกผ้ากลางแล้วนะคะปู่
เออสองตัวนี่ก็ห้าเก้านี่ละเก้าห้านี่ละเออ
ค่ะ
นี่เก้าสี่เฮากันนั่นพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะปู่คะ
สามตัวนี่ล่ะฮะจะมาสามตัวผู้ว่านี่ <coughs> เมื่อนั้นผู้ว่าที่จุดอยู่มือมองไปแพ้เขาแล้วบัดหมู่เขาจบแล้วเอาได้เวลาแพ้เก็บเขาแล้วว่าซั่น
ค่ะ
ผู้ก็เลยเอามานำนี่
โอ้ ธูปมันติค่ะ
เออเอามานำบะว่าที่จุดมือนั่นก็เอ๊ะมันตัวได้ได้แล้วนะขันน้ำมนต์ก็ได้แล้วนะความฝันก็ได้แล้วนะจังซี่นะก็เลยบ่จุดก็เลยมาขอมือนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัดว่าจุดมือนี่มันมันมาตัวนี้บัดนี้เนี่ย
อืมแล้วมาตัวเดียวกันเนาะค่ะปู่
จังว่าคือมันสิออกนำกันกับไทยซั่นนี่
บ่แน่แล้วค่ะปู่
ลาว เนี่ยตัดออกให้เพิ่นเห็นนำเลยเด้นี่
ค่ะ
อืม
มามาในเขาหน่อยตัดให้เพิ่นเห็นก็ได้
อืมตัดออกให้เพิ่นเห็นนำเนี่ยเพราะว่าตัวนี้ผู้แปลกเหลือเกินมานํกันทั้งสามตัวเลยเห็นเจ็ดแล้วก็เห็นโอ้เห็นสามแล้วก็เห็นเจ็ดเอ้าสองซะบ่สันสองนี่มันตัวเดียวกันเนี่ยสันหรอก
ค่ะ
แม่นนี่หลีวะนี่แม่
ค่ะ
อืมเขียนตัวน้อยๆเพิ่นเห็นก็ได้หรอกมาตัวใหญ่ก็ได้หรอก นั่นละมันก็เป็นสุบสองดอกมันก็อาจจะหลายตัวเนาะ
ค่ะ
ก็เลยตัดออกให้ก็เลยสิหลายตัว อันตามที่จริงก็ อันเอานั่นสามตัวก็มีแค่นั่นแหละสองดอกมันเป็นสองดอก
ค่ะ
เอาปู มันเป็นเรื่องบังเอิญอีหลีสิวงให้ทั้งสองดอกเลยเด้อ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
บ่ว่าบางทีอันนึงอาจจะมาลางอันนึงอาจจะมาบนนี่ไหม
ค่ะ
อืมเอาวงให้ทั้งสองดอกเลยสูบสองดอกมันแปลกดอกนี่แตกผ้ากลางดอกนี่มากับตัวเก่าเป๊ะเลย
อืมค่ะปู่
แล้วก็มาตรงกับเราของรัฐบาลพร้อมแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ค่ะปู่โอ้เป็นตาคิดอยู่เด้อค่ะปู่
อืม นะปู่ก็เลยว่าเอ้อคือแปลกแท้แต่เราคือมันสิให้ เขาบนเขาล่างบ่งวดนี้สนอก
ค่ะ
ปู่ก็ยังว่าสิมีแนวเฮ็ดอยู่
ค่ะ
เพราะว่าปู่ว่าสิอันก่ออิฐอ่าแอมตัวนี้ ไปทางนานไหม
อืม
เอาว่าสิเอาเหล็กออกสนอกมันเวลานั่นฝนสาดไทยเพิ่นเมืองแน่ก็ได้
มันจัด ค่ะ
หนึ่งสองสามหม่องนี่ล่ะ
เออ
อืมว่าสิเอาอิฐมา
เอา เสียวอันอัน
เออให้
ลวดลูกกรงนี่ออก
เออว่าสิเอาลูกกรงออกแล้วก็ย้ำย้ำนั่นมันฝนสาดน่ะนะ
อืมค่ะ
เอาผ้าใบใส่ก็ผ้าใบก็ขาดแล้วเสียขาดแล้ว
ค่ะ
ก็เลยว่าบ้าเอา แอมให้เป็นถาวรซะนะสนอกเพราะว่ายามฝนมามันจังค่อยบ่นั่นนะ
ค่ะ
นั่นล่ะว่าสิเฮ็ดนี่ล่ะหาเที่ยนั่นก็หาเที่ยเพิ่นอยากซอย บุญทงหนึ่งหรือไส้สอบหนึ่งหรือ หินคิ้วหนึ่งไปจังซี่นะ
ค่ะ
อาจจะมีผู้เพิ่นซอยเนาะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
อืม กับสาสร้างนี่ล่ะ
ค่ะ
อาสร้างก็บ่ทันมีดอก <laughs> นี่ก็ได้เออ
อืม เพิ่นมาเบิ่งแล้วติค่ะปู่
อ่าเมื่อเช้านี่เพิ่นมาเพิ่นค่ายงานอยู่เพิ่นรับงานอยู่เพิ่นสิเลี้ยวพุ่นจังค่อยสิได้มาเบิ่งให้ว่าซั่น
อืมค่ะปู่ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยนั่นแหละก็เลยว่าสิมีหม่องเฮ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปไทยเพิ่นเบิ่งนำเอาหนึ่งปองสองปองสามปองสิจงไว้ปองเดียว
ค่ะ
อืมนั่นล่ะ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
หม่องสิเฮ็ดก็เลย
ค่ะ
เฮ็ดอยู่ในกุฏินี่ล่ะอืม
ค่ะ
อาเทียเพิ่น โศกมันน้ำปู อาเทียแตกสามตัวอาเทียได้ปูนตื้มกันได้เฮ็ด เพราะว่าปู่ก็ซื้อเอาบ่ได้จังซี่นะมีแต่บอก
ค่ะ
เอฟ ซี เอฟมินนี่ล่ะ
ค่ะ
อาเทียเพิ่นมาเฮ็ดบุญร่วมสร้างใส่กุฏิซอยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าของปู่มันก็เข้าอยู่เทั้งรัฐบาลเทั้งลาวเขา ทุกอันทุกอันอยู่
ค่ะ
ผิดแต่ว่า เพิ่นทุนหน่อยโอ้ยได้ห้าบาทปู่สิบบาทปู่ก็ อันปู่ก็เลยว่าโอ้ยบ่ยากดอกปู่ก็บ่มีแนวอื่นนั่นดอกคันว่ากันได้หน่อยก็ซ้ำนั่นก็ บ่บ่ทันทำนำก็ได้ปู่ว่าจังซี่นะ
ค่ะ
อืมอันได้เป็น ซื้อเป็นร้อยเป็น ร้อยสองร้อยยังคนก็ยังเป็นแต่นั้นซั่นนะปู่ว่าโอ้บ่เป็นหยังกันได้หน่อยมันก็เอาไว้ต่อทุนโลดเด้อปู่ก็บอกจังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะปู่ค่ะ
อืมนั่นล่ะบอก เอฟ ซี เพิ่นก็เลยเพิ่นโทรมาหาปู่ก็เลย
ค่ะ
อืมได้นำอยู่ปู่ห้าบาทเพิ่นว่าได้นำอยู่ปู่สิบบาทเพิ่นว่า
แต่มีแต่ผู้ใด
คือเอาหน่อยแท้คือบ่เอาร้อยคูณร้อยให้มา เทคอนกรีตอ้อมโบสถ์นำแน่ซั่นดอกโอ้ยทุนบ่มีปู่เพิ่นว่า
มีแต่อันคนได้รับเงินเดือนเนาะปู่เนาะ
เออ เออ มีแต่ปู่เพิ่นไปตัดไม้เผาถ่านพุ่นแหม
นั่นแล้วค่ะ
เออไปตัดไม้อยู่ปู่มื้อนี้เพิ่นว่าไปตัดไม้หยังไม้ยูคามาเผาถ่านเพิ่นว่า
<laughs>
เป็นจังซั่นล่ะนี่
ค่ะปู่
เจ้าก็มีแต่ผู้ หาแบบ หาแบบที่ว่าบ่นั่นนะหาแบบด้วยน้ำพักน้ำแรงแต่ละมื้อแต่ละเว็นค่าแรงก็ที่
แม่นแม่น
มื้อละเท่าไหร่แม่นแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
ก็สิใส่สิซื้อใส่ครอบครัวอีกนี่ก็ดี ก็ยากนี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าบ่เป็นหยังซั่นดอกเอ้า ก็สิเท่านี้เลยเด้อ
ค่ะปู่
เอาให้มีโชคมีหมานทั้ง เอฟ ซี เอฟมินทุกผู้ทุกคนล่ะให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้นำกดติดตามกด
ค่ะ
กระดิ่งแจ้งเตือนหาเที่ยลงของปู่ไปก็สิได้เห็นเนาะ
ค่ะปู่คะ
ก็จะว่ามันหลายตัวเด้อคันคันมักนั่นก็ ตัดออกตัวเดียวเอาก็ได้เออนี่คันแม่นนั่นก็ได้คันแม่นบ่นั่นก็ตัดออกจัง ห้าสี่จังซี่ก็ได้หรือเจ็ดสองซี่ก็ได้คันว่าตัดอันนี้ แอดมินปู่ก็เลยบอกว่าให้ตัดให้หมดทุกตัวโลดนั่นนั่นเลยแต่ว่าคันเฮาจะเอาเน้นๆนะจะมาสามตัวก็คือแค่สองคู่นี่ล่ะธูปสองดอก
ค่ะ
อืม ก็รอเบิ่งความฝันปู่มื้อแลงนำอีกทีนึงว่าสิฝันหยังเนาะแต่เก่าคันเลขเข้าก็ฝันเห็นป่าเขาว่าหยังซี่นะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ ค่ะ
เบิ่งอีกคลิปนึงเด้อ
ค่ะปู่คะ
เอาให้มีโชคมีหมันสู่ผู้สู่คนเฮงๆปังๆ อย่าจับเงินแสนเงินล้าน มื้ออื่นเนาะ
ค่ะ
เอา สุขๆมันๆเฮงๆปังๆเอาเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ มองนี่ถ้าพี่น้องที่ปูเราสิเอาออกนี่ คือฝนนั่นฝนมันสาดเนี่ยพี่น้องหน้าหน้าฝนนี่มันสิสาดปูเราเลยสิเอาออกตะกี้มันสิมีพยะผ้าใบ ผ้าใบมือค่ะพี่น้องค่ะปูเราเลยเอาออกซะนี่พี่น้องปูเลยสิ
สองสามสาม
จงไว้ปองปองทั้งนี้ อันนี้สามสามปองนี่ปูเราสิ สิปิดเปิดพี่น้องค่ะฝนมันสาดเนาะพี่น้อง
หน้าฝนมันฝนสาด
มันฝนสาดเข้ามาปูเราเลยสิปิดหมดซันนี่พี่น้อง สร้างเพิ่นก็บ่ทันได้มาเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นบ่ทันได้
ผ้าใบได้เสียขาดแล้วได้เปลี่ยนเสียแล้ว
อัน สร้างเพิ่นก็บ่ทันได้ว่าง ค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งด้วยสิมาสรุปสู่ฟังอีกรอบนึงนะคะพี่น้องคะว่าแนวทางมื้อนี้ของปู่เรามีตัวใดแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามีอ่าแนวทางมาฝากนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่ค่ะเป็นเลขธูปค่ะพี่น้องคะเก้าห้าสี่นะคะเก้าห้าสี่แล้วก็สามเจ็ดสองนะคะพี่น้องคะเก้าห้าสี่กับสามเจ็ดสองตัวเก้าห้าสี่นี่ธูปแตกออกมาเลยค่ะพี่น้องคะแตกออกมาเป็นสองเปียงค่ะพี่น้องคะเอาบัดนี้นะคะก็เลยตัดเป็นสองตัวให้ค่ะพี่น้องเก้าสี่เก้าสี่เก้าห้าห้าสี่สามเจ็ดเจ็ดสองกับสามสองนะคะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะสำหรับแนวทางของปู่ค่ะในงวดที่ผ่านมาพี่น้องกับเขา นะคะเขาหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะรัฐบาลของปู่แล้วกับเขาที่พี่น้องรัฐบาลของปู่แล้วเขาศูนย์สองนะคะข้ามโขงของปู่แล้วมาเขาสี่หนึ่งหนึ่งอ่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ นะคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่บ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะทั้งหมดทั้งมวลมันนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะแอร์กสิได้ขอโตล่าพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี